สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ ตัวนี้เนี่ยถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะ ถอนเข้า สองร้อย บาทนะครับ อ่ะโอเค แอปที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือแอปอ่า Tap Coin นะครับ อ่า Tap Coin ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ยมันจะมี quest ขึ้นมาให้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าผมเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยผมทำครบไปหมดละอ่ะมาดูในส่วนของของฉันนะครับ คือพวกนี้เนี่ยผมทำหมดไปละ แต่ว่าตัวอ่ะมันเป็นเกมเดิมนะครับ อ่าแต่ว่ามันนับคะแนนให้ใหม่นะ อ่ะก็ยังโอเคอยู่ ก็เพิ่มคะแนนนะครับเพื่อทำภารกิจ อ่ะก็ยังได้ภารกิจนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับคือ มัน login เนี่ย อันนี้เนี่ยผมอัปเดตนะ ก็คือมันจะได้วันละร้อยห้าสิบนะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ ก็ตามนี้ดูโฆษณาเนี่ยผม อ่าแต่ก่อนเนี่ยดูครั้งเดียวเนี่ยมันก็ได้สองร้อยเลย แต่ว่าตอนนี้มันต้องดูสี่ครั้งละ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการหมุน อ่าตัวนี้เนี่ยผมก็หมุนไปละอ่ะยี่สิบแปดครั้ง อ่ะก็รอให้เพื่อนดูนะครับอ่ะเหลืออีกสองครั้งก็หมุนไป อ่ะก็ประมาณนี้ ในส่วนของการถอนนะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่า ห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยเนี่ยจะถอนได้แค่หนึ่งครั้งนะ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ แต่ในส่วนของการถอนสองร้อยบาทเนี่ยก็คือไม่ต้องเชิญเพื่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยถอนแล้วก็เงินเข้าเลยนะครับ ผมถอนไปตอน อ่า สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีเงินก็เข้า สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าตัวนี้เนี่ยทำ quest อ่าคนเล่นใหม่เนี่ยจะมี quest ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าของผม quest มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะแต่ว่าอีกเครื่องนึงผมเนี่ยก็ทำ quest ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าผมเล่นสองเครื่องนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยก็ยังจ่ายปกติดีนะครับ เงื่อนไขเนี่ยก็ยังโอเคนะ ก็คือเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับอ่ะทีแรกผมก็กลัวอยู่ว่าเออ อ่าถอนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยต้องเชิญเพื่อนเพิ่มไหม แต่ว่ามันก็ยังหนึ่งคนเหมือนเดิม ในส่วนของถอนสองร้อยบาทเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ ก็ประมาณนี้มันสามารถถอนซ้ำได้นะ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก็ตามนี้ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ